ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆน้องๆที่รักการตกปลานะครับ มาทดลองเหยื่อหมักสูตรลูกยอครับ ผมไปเก็บมาไว้ สุกเต็มที่แล้วหอมมากเลย ผมจะหมัก ไว้ไปตกปลาหลายชนิดครับเนี่ยมีวัตถุดิบมีลูกยอ น้ำ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็หัวเชื้อคนนะครับ ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า ก็รอติดตามกัน เป็นแค่ขั้นทดลองนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ แล้วลูกยอเข้าไปใน ผ้ากรองที่เราจะร่อนครับ ใส่ไปเลย ใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็ บีบ บีบมันแตกแล้วก็ร่อนออกมา เป็นการทดลองของผมนะครับ ผมคิดเอง ไม่รู้ว่า จะเข้าหรือเปล่านะ บีบบีบบีบให้มันออกมาเนี่ยเราก็ได้กองเม็ดมันออกมาด้วย เหยื่อสูตรนี้ผมก็เห็นน้าๆหลายท่านเขาหมักเหมือนกัน ผมก็เรียนรู้สอบถามจากเขามา มันก็จะคล้ายๆกันนะครับ ไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ไม่รู้เขาจะมีสูตรอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ผมก็ ลองหมักดูครับ ตามที่ผมคิดเนี่ย น่าจะ เข้านะว่ามันหอมมากเลยกลิ่นแรงมาก ขนาดแค่ลูกยอก็แรงแล้ว เนี่ยบี้เข้าไป ไม่ต้องหมักนานก็ได้ ถ้ามันสุก มากแบบนี้ หมักนิดเดียวก็น่าจะ ได้สูตรเดียวหมักแล้ว เป็นขั้นทดลองเดี๋ยวไปตกผมจะถ่ายให้ดู ว่ามันเข้าหรือเปล่า บี้ออกมาให้หมด มันก็จะเหลือแต่เม็ดนะครับ ใช้แต่เนื้อมันก็พอ ผมเห็นนะหลายท่านเขาก็จะใช้น้ำตาลแดงนะ แต่ผมไม่มีน้ำตาลแดงผมเอาน้ำตาลทรายขาวมาใส่ แล้วน้ำนี้ก็เป็นน้ำรสดีครับ ผมก็คิดพลิกแพลงไปเรื่อย ต่อไปแล้วก็ เอาน้ำตาลใส่ไปเลย พอประมาณว่าน้ำตาลนี้มดมันขึ้นแล้วผมก็เลยเอามาใช้ซะเลย น้ำตาลเสร็จแล้วก็หัวเชื้อคนนะครับ หัวเชื้อคนนี่ไม่ต้องใส่เยอะใส่แค่พอประมาณ โอ้ขาดอีก สักครู่ครับ เปิดไม่ได้ครับ เนื่องจาก มันขาด ได้แล้ว ใส่อย่าเยอะนะครับ ใส่แค่พอประมาณ แค่นี้พอ อีกนิดนึง เนี่ยครับ ผมก็หมักประมาณเป็นแค่การทดลองครับ ถ้าน้าๆท่านใดสนใจที่จะ เอาไปลองทำตามดูก็ได้ครับ น่าจะเข้าอยู่ หลังจากนั้นเราก็คนให้มันเข้ากัน แล้วก็เอาใส่ขวดหมักไว้ น่าจะตกได้เลย 2 วัน ตกได้แน่นอน งั้นก็ ติดตามผมต่อใน EP หน้าด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆน้องๆที่รักการตกปลานะครับ มาทดลองเหยื่อหมักสูตรลูกยอครับ ผมไปเก็บมาไว้ สุกเต็มที่แล้วหอมมากเลย ผมจะหมัก ไว้ไปตกปลาหลายชนิดครับเนี่ยมีวัตถุดิบมีลูกยอ น้ำ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็หัวเชื้อคนนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า ก็รอติดตามกัน เป็นแค่ขั้นทดลองนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ แล้วลูกยอเข้าไปใน ผ้ากองที่เราจะร่อนครับ ใส่ไปเลย เมื่อใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็ บีบ บีบให้มันแตกแล้วก็ร่อนออกมา เป็นการทดลองของผมนะครับ ผมคิดเอง ไม่รู้ว่า จะเข้าหรือเปล่านะ บีบบีบบีบให้มันออกมาเนี่ย เราก็ได้กองเม็ดมันออกมาด้วย เหยื่อสูตรนี้ผมก็เห็นน้าๆหลายท่านเขาหมักเหมือนกัน ผมก็เรียนรู้สอบถามจากเขามา มันก็จะคล้ายๆกันนะครับ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ แต่ไม่รู้เขาจะมีสูตรอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ผมก็ ลองหมักดูครับ ตามที่ผมคิดเนี่ย น่าจะ เข้านะ เพราะว่ามันหอมมากเลย กลิ่นแรงมาก ขนาดแค่ลูกยอก็แรงแล้ว เนี่ยบี้เข้าไป ไม่ต้องหมักนานก็ได้ ถ้ามันสุก มากแบบเนี้ย หมักนิดเดียวก็น่าจะ ได้สูตรเหยื่อหมักแล้ว เป็นขั้นทดลองเดี๋ยวไปตกผมจะถ่ายให้ดู ว่ามันเข้าหรือเปล่า บี้ออกมาให้หมด มันก็จะเหลือแต่เม็ดนะครับ ใช้แต่เนื้อมันก็พอ ผมเห็นน้าๆหลายท่านเขาก็จะใช้น้ำตาลแดงนะ แต่ผมไม่มีน้ำตาลแดง ผมเอาน้ำตาลทรายขาวมาใส่ แล้วน้ำนี้ก็เป็นน้ำรสดีครับ ผมก็คิดพลิกแพลงไปเรื่อย ต่อไปแล้วก็ เอาน้ำตาลใส่ไปเลย พอประมาณ ว่าน้ำตาลนี่มดมันขึ้นแล้ว ผมก็เลยเอามาใช้ซะเลย น้ำตาลเสร็จแล้วก็หัวเชื้อคนนะครับ หัวเชื้อคนนี่ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่แค่พอประมาณ โอ้ ขาดอีก สักครู่ครับ เปิดไม่ได้ครับ เนื่องจากมันขาด ได้แล้ว ใส่อย่าเยอะนะครับ ใส่แค่พอประมาณ แค่นี้พอ อีกนิดนึง เนี่ยครับ ผมก็หมักไว้ เป็นแค่การทดลองครับ ถ้าน้าๆท่านใดสนใจที่จะเอาไปลองทำตามดูก็ได้ครับ น่าจะเข้าอยู่ หลังจากนั้นเราก็คนให้มันเข้ากัน แล้วก็เอาใส่ขวดหมักไว้ น่าจะตกได้เลย 2 วัน ตกได้แน่นอน งั้นก็ติดตามผมต่อใน EP หน้าด้วยนะครับ